สวัสดีครับ อ่าวันนี้นะครับ แต่เช้านะครับก็ใกล้วันสงกรานต์ไปแล้วนะครับ ใกล้แล้วนะครับใกล้สงกรานต์แล้วนะครับไม่กี่วันนะครับ ก็เลยมีคลิปนี้ออกมามี เอฟ ซี ถามนะครับว่า ไอ้ค่า ค่าทางไฟฟ้าหรือค่าคุณสมบัตินะครับ ค่าคุณสมบัติ ของทรานซิสเตอร์เหล่านี้นะครับสารกึ่งตัวนำเนี่ยนะครับ ค่าพารามิเตอร์คือค่าคุณสมบัติ ที่ โรงงานเขาให้มานั่นแหละค่าทางไฟฟ้าว่าทนโวลต์เท่าไหร่ นะทนโวลต์ทนกระแสอะไรต่อมีอะไรค่าต่างๆค่าเกณฑ์ขยายค่าอะไรนี่นะครับ ก็มี หลากหลายค่าที่เขาให้มาแต่ละเบอร์แตกต่างกันไปนะครับทีนี้ เอฟ ซี ก็ถามว่าอยากทำ amplifier หรือเครื่องขยายเครื่องนึงนี่นะครับอยากทำเครื่องขยายเครื่องนึงนี่ เราจะเลือกทรานซิสเตอร์ที่มีค่าพารามิเตอร์อย่างไรนะครับค่าคุณสมบัตินั่นเอง จริงๆแล้วนะครับตามตามทฤษฎีสอนกันก็แบบโน้นแบบนี้ว่ากันไปเรื่อยต้องเบอร์นั้นเบอร์นี้นะครับ ต้องทนแรงดันโอเคต้องทนแรงดันทนกระแสทนวัตต์อันนี้นะครับเราก็รู้กันอยู่แล้วใช่ไหมต้องทนวัตต์ทนแรงดันได้เท่านั้นเท่านี้นะจ่ายกระแสได้เท่านั้นเท่านี้นะครับ อันนั้นก็จริงครับมีส่วนหนึ่งแต่ถ้าถามว่าเอามาทำเครื่องขยายแล้วนี่นอกจากนอกจากที่เราจะรู้ว่ามันทนกี่โวลต์ นะครับอุปกรณ์พวกนี้ทนกี่โวลต์ทนแรงดันใช่ไหม ทนกระแสได้เท่าไหร่วัตต์เท่าไหร่นะครับ แต่นะครับเกณฑ์ขยายอย่างนี้เป็นต้นแต่ค่าพวกนี้ไม่ได้บอกน้ำเสียงนะ ไม่ได้บอกน้ำเสียงนะไม่เกี่ยวกันเราต้องเข้าใจ ค่าคุณสมบัติทางไฟฟ้าเป็นอีกเรื่องหนึ่ง ส่วนเรื่องของเสียงต้องฟังมันเท่านั้น ต้องฟังอย่างเดียวครับ นะครับมันคนละเรื่อง บางทีเราอาจจะคิดว่าเออต้องเลือกทนโวลต์ทนแอมป์เท่านั้นเท่านี้อันนั้นใช่ต้องทนแรงดันมันใช่อยู่แล้วแหละนะครับ ต้องทนโวลต์ทนวัตต์อะไรก็ว่ากันไปมันจริงอยู่แล้วและค่าอื่นๆมากมาย นะครับ แต่นะครับจากการทดลองแล้วก็ทำดูนี่นะครับเราจะรู้ว่านะครับแต่ละตัวไม่เหมือนกันหรอกเสียง แม้แต่ล็อตเดียวกัน ให้ระวังเพราะนั้นเวลาที่ผมสร้างท่านจะเห็นว่าเห็นไหมครับว่า แต่ละตัวเนี่ยตัวนี้ตัวเขียวใช่ไหมบอร์ดนี้ บอร์ดนี้ตัวเขียวนี่คู่กันผมก็ให้มันเป็นเขียวสองอัน เขียวสองบอร์ด มันจะได้อ่าเป็นคู่กันเป็นคู่กันเหมือนใส่รองเท้าอืมนะเป็นคู่กัน เขียวก็เขียว แต่ท่านรู้ไหมว่านะครับตัวนี้ดำตัวดำนะครับนี่ก็เสียงเดียวกัน แต่เวลาเอาให้เอาให้ท่านไปนี่เราก็จะไม่ให้แบบนี้ตัวนี้เขียวตัวนี้ดำเราจะไม่เราจะไม่จ่ายไปแบบนี้ นะครับ เราจะไม่ให้ท่านไปแบบนี้ แต่เสียงเดียวกัน นะ เสียงเดียวกันแต่ทรานซิสเตอร์ไม่เหมือนกัน เห็นไหมตัวใดตัวเล็กอันนี้ตัวใหญ่ขึ้น ดังนั้นสองบอร์ดนี้เสียงเดียวกัน นะครับ เห็นไหมครับเสียงเดียวกัน อันนี้ก็เสียงเดียวกัน นะครับ เห็นไหมอันนี้ตัวเล็กอันนี้ตัวใหญ่นะครับเสียงเดียวกัน แต่เวลาสร้างเราก็ต้องสร้างให้มันเหมือนกันสองข้าง ดังนั้นเราจะเห็นว่าค่าพารามิเตอร์แต่ละตัวเนี่ย ต่างกันแต่ภาพรวมเสียงออกมาต้องได้ตามที่เราต้องการนั่นเองนั่นนี้ สมาชิกถามมานะครับว่า ว่าอะไรเป็นยังไงทำไมตัวนี้สีเขียวตัวนี้ไม่สีเขียวแต่เวลาผมสร้างสองบอร์ดก็จะต้องให้เหมือนกันนั่นแหละซ้ายขวาต้องเหมือนกัน แต่ถามว่าบางคนได้ไปเป็นตัวดำนี่อืม ก็โอเคได้เสียงมาตรฐานเหมือนกัน นะครับเสียงมีมิติ นะครับใครอยากได้ก็เหลือไม่มากแล้วนะครับ ก็ ทักทักทายกันมาได้นะนะครับ ทักทายกันมาได้นั่นเองนะครับ อาจจะทักที่เฟซก็ได้นะครับ ซี เอส เอ ไอ ชัยอุบลนะครับ นะครับใครอยากได้ก็ทักมาคุยกัน นะครับเฟซผมตัวนี้แหละนะครับ นะครับน้ำเสียงมันนี่นะครับเพราะฉะนั้นนะครับ อย่างน้ำเสียงมันนี่ตัวนี้มันเบอร์อะไร บี หกเจ็ดห้า เห็นไหมนี่ บี หกเจ็ดห้า โตชิบะ มีแต่อะไรญี่ปุ่นหกเจ็ดห้าแต่ถ้าอีกตัวนึงเป็นอะไรเป็น เอส เอ นะก็แตกต่างกันเป็น เอส เอ ตัวนี้ นะครับวันนี้ก็โอ้โหสุดยอดเลยนะตัวนี้อย่างนี้เลยนะครับ ได้ทุกเสียงนะครับสด นะครับสดแล้วก็น่าฟังไม่หนวกหู เปิดแรงก็ไม่หนวกหูนั่นเองอันนี้สมาชิกคงได้เข้าใจแล้วนะครับว่า ผมไม่เหมือนใคร ถ้าเราเอาตามเบอร์ก็เหมือนกับ บี ดี หนึ่งสามเก้าหนึ่งสี่ศูนย์ ที่ผมเล่านั่นแหละเล่ามาหลายครั้งแล้วนะในเจ็ดสี่หนึ่งนี่แหละเห็นไหม แต่ไม่ใช่ว่าบางเบอร์นี่อยู่ในบอร์ดนี้มันตำแหน่งนี้มันได้ไม่ใช่ว่าไปใส่อีกบอร์ดหนึ่งแล้วมันได้นะไม่ สมมุติว่าตัวเขียวนี่ตัวเขียวนี่มันเสียงได้แล้วในตัวนี้เอาไปใส่วงจรอื่นมันอาจจะไม่อยู่ตำแหน่งเดียวกันนะมันจะอาจจะอยู่ตำแหน่งต่างกัน นะครับไม่ได้หมายความว่า ตัวเขียวนี่มันอยู่ตัวใดตรงนี้เราก็ไปใส่ตัวใด วงจรข้างหน้าไม่เหมือนกันมันอาจจะอยู่ตำแหน่งนี้ตำแหน่งอื่นก็ได้ไง นะถ้ามันไม่เข้ากันมันอาจจะอยู่ตำแหน่งอื่นของวงจรอื่นๆนะครับอันนั้นก็ต้องมีความสามารถพิเศษหน่อยนะครับเพราะฉะนั้นใคร ใครซื้อนี่ก็ไม่ผิดหวังนะครับก็สั่งมานะครับก็เหลืออยู่ นะครับมากนี้สงกรานต์จะลดให้นะ นะครับจะลดให้จากจากพันสองก็จะลดให้นะครับสุดยอดเลยนะครับ เอาไปสู้เลยในยุทธจักรนะผมไม่กลัวประกาศตรงนี้เลยนะครับประกาศตรงนี้เลยว่า นะครับไปสู้เลยนะที่ในท้องตลาดนั่นแหละไม่อยากเอ่ย นะครับไปฟัดกับเขาเลยนะครับเพราะเราเป็นการผสมไงเสียงดีเรารู้ ใช่ไหมครับเสียงดีเรารู้เราเราเป็นการผสมแล้วเราฟังไงมันไม่ใช่ว่าเราต้องเอาตามเบอร์ตามเขาตามเขามันไม่ได้ไงนะครับเพราะนั้น ใครที่ยึดอยู่กับตำราก็ยึดไปนะครับ นะครับลายปิ้นก็จะสวยหนาขึ้นนะครับ ลายปิ้นสวยหนาขึ้นนั่นเองนะครับก็ นะครับ โอเคนะครับเข้าใจแล้วนะครับที่ถามมาว่าเลือกทรานซิสเตอร์ยังไงจะให้เสียงดี ไม่รู้หรอกครับไม่มีใครรู้นอกจากฟัง นะครับนอกจากเรารู้วิธีฟังแต่ละเบอร์แต่ละเบอร์แล้วแล้วมารวมกันเข้าเป็นวิชาศิลปะนั่นแหละเหมือนผสมเสียงนั่นแหละ นะครับดังนั้นจะมีตัวเขียวตัวดำต่างเบอร์อะไรก็แล้วแต่ นะถ้าทรานซิสเตอร์หาไม่ได้เราก็ต้องหาเบอร์แทน เบอร์แทนเบอร์แทนก็หมายความว่าให้มันได้น้ำเสียงโดยรวม โดยรวมออกมาเสียง ตรงตามที่เราต้องการนั่นเองนั่นเองนะครับ วันนี้ ก็ ขอลาท่านเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ